โอเคสวัสดีนะครับ วันนี้ก็หมอมีเรื่องที่จะแจ้งให้ทราบนะครับตอนนี้ช่องทางเพจรีวิวของหมอนะครับ เพจของหมอนะครับ เพจส่วนตัวหมอที่ใช้ชื่อว่าปากกระจับเสริมจมูกตัดปีกหมอเปิ้ลนะครับ ตอนนี้เกิด การขัดข้องนะครับ ซึ่งคาดว่าก็น่าจะเพจปลิวไปนะครับ ไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวหรือไปตอบ inbox คนไข้ได้นะครับ ด้านในนะครับ ก็คิดว่าน่าจะปลิวเรียบร้อยแล้ว 100% นะครับ ก็เร็วๆนี้หมอคงจะต้องสร้างเพจใหม่นะครับ รวมถึงเพจสำรองอื่นของหมอด้วยเนาะ ก็เพจหลักของหมอก็คือปากกระจับเสริมจมูกตัดปีกหมอเปิ้ลหมอใช้คำนี้นะครับ ตรงนั้นน่ะจะมีคน follow งานหมออยู่ประมาณ 500,000 follower นะครับ แล้วก็มีรีวิวอยู่ประมาณ 20,000 นะครับ แล้วก็มีคลิปรีวิวให้คนไข้ได้ชมอีกประมาณ 6,000 คลิปนะครับ อันนี้ก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ปลิวไปเรียบร้อยแล้ว หมอไม่สามารถทำอะไรได้ หรือแม้แต่ว่าคนไข้เข้าไปสอบถามหมอก็ไม่สามารถที่จะตอบใน inbox ได้นะครับเนาะก็เร็วๆนี้หมอจะสร้างเพจใหม่นะครับผมนะก็จะแจ้งให้พวกเราทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับสำหรับคนที่จะติดตามผลงานหมอสามารถติดตามได้ทางช่องทาง TikTok ตรงนี้นะครับ ที่หมอใช้คำว่า Dr. Apple Clinic นะครับทาง TikTok ตรงนี้ หรือ ทาง IG นะครับ ทาง IG หมอจะใช้ Dr. Apple_Thailand นะครับทาง IG นะครับ แล้วก็ช่องทางหลักที่ใช้การติดต่อกันตอนนี้นะครับ ถ้าจะติดต่อสอบถามหรือติดต่อ follow up case ต่างๆนะครับ ก็ ติดต่อทาง Line Official ของหมอนะครับ Line แอดของหมอก็คือ @drapple789 นะครับ หรือโทรติดต่อโดยตรงนะครับ ก็คือเบอร์โทร 0883994051 นะครับผมเนาะก็ระหว่างนี้หมอก็จะเร่งดำเนินการสร้างเพจแล้วเดี๋ยวก็จะแจ้งให้ทุกคนทราบอีกทีครับว่าเพจหลักที่หมอจะใช้ในอนาคตเนี่ยเป็นเพจอะไรนะครับสำหรับเพจเก่าก็ตอนนี้กลายเป็นเพจผีไปแล้ว หมอไม่สามารถทำอะไรกับมันได้นะครับเนาะก็อาจจะเห็นมีเคลื่อนไหวเล็กน้อย แต่หมอไม่สามารถเข้าไปอ่านเข้าไปอะไรตรงนั้นได้นะครับ แต่การเคลื่อนไหวเนี่ยก็คือหมอผูกลิงก์ไว้กับตัว IG นะครับเวลาหมอโพสเนี่ยมันก็อาจจะมีฟึบเข้ามาใน IG ด้วยนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยก็มีปัญหานะครับ ก็คิดว่าเพจตรงนั้นน่าจะไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ยังไงก็ตามฝากติดตามกันนะครับ ทางช่องทาง IG ทาง TikTok นะครับ ส่วนเพจใหม่ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วหมอจะรีบแจ้งนะครับ จะรีบแจ้งให้พวกเราทราบว่าใช้เพจอะไรนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมอยู่นะครับ ติดตามผลงานกันต่อนะครับผม